ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หน้าโพสต์Facebook ของเรานะครับใครที่มียอดไลค์น้อยๆนะครับโพสต์ไปแล้วไม่มียอดไลค์ยอดแชร์ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยผมลืมบอกไปนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็กดสแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่ใช้บริการนะครับหรือเพิ่งเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะก็จะมีให้เรากรอกชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านขอโทษได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยเนาะแล้วคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครกันใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรามาหาหมวดหมู่ของเว็บไซต์ได้เลยก็จะมีหมวดหมู่หลากหลายหมวดหมู่ให้เลือกมากมายเลยเนาะเดี๋ยวหลักๆวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในด้านของเพิ่มไลค์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันบริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวที่2ก็แล้วกันนะครับราคาน่าจะถูกสุดแล้วเนาะประมาณนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับผมก็ให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราแล้วก็เอาโพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับคัดลอกลิงก์ตัวนี้วางใส่ได้เลยประมาณนี้จำนวนนี้นะครับก็จะดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นจำนวนยอดไลค์ของเราเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ100ไลค์ก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเองเนาะก็ไปได้คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมนะครับขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าปลอดการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่แนบด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางในการชำระเลยนะครับหลักๆเลยก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสม500บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับผมก็สามารถเข้ามารับชมมาได้เลย ก็จะทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับผมก็อย่าลืมอะไรตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมหรือไม่กดตรงนี้เพื่อสแกน QR Code ผ่านไลน์ไปคุยกับแอดมินตรงนี้ได้เลย ต่อมานะครับเรามาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แชทปัญหาและลายเซ็นเลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถ add tag ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปเช็คยอดไลค์ของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีอยู่แค่ 55 คนเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมา 100 กว่าแล้วเนาะเดี๋ยวจำนวนก็ตามมาที่หลังนะครับเดี๋ยวคร่าวๆผมก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปยาวเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็ส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไป คุณก็จะได้ตามคอมมิชชั่น100%เลยเนาะแต่ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลย ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ